สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับหน่วยหงิดประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดี Black Clover M เซิร์ฟไทยตัวหลักของผมและอยู่ในหน่วยหงิด วันนี้ผมจะมาอัปเดตรายชื่อสมาชิกทั้งหมดและก็ที่สำคัญครับ ผมสามารถ อย่าพึ่งแล้วกันอุบไว้ก่อนนะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับกระทืบไลค์ผมด้วย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาล่ะมาดูที่อันดับของหน่วยกันก่อนละกันนะครับผมตอนนี้พลังหน่วยของผมก็นี่เลยครับ โฟกูซันนี่มาอันดับคะแนนอันดับแรกแล้วเอาเริ่มตั้งแต่คนล่างสุดเลยแล้วกันเป็นคุณลุงนะครับปิดทีมไว้นะครับผม N Dash นะครับ N Dash ก็นี่ปิดทีมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กายหงิดครับหัวหน้าหน่วยนะครับเป็นตราสีทองอันนี้นะครับผมตราสีทอง 303,000นะครับก็ไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ Neo 69นะครับแล้วก็มีซิกฮาร์ดนะครับอัปเดตหน่วยหงิดสักหน่อยนะครับตรงนี้แอสตานะครับแอสตาแล้วก็มาผมครับ NuTTy นะครับผมนี่ก็ยังไม่ได้อัปเดตเหมือนกันข้างล่างนี้น่าจะยังไม่อัปเดตกันแล้วก็มาเบอร์เซิร์นะครับเบอร์เซิร์นะครับแล้วขอบคุณ ด้วยนะครับลูกโตนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPMBCM ด้วยครับสมาชิกขอบคุณครับเบอร์เซิร์กนะครับ402,000นะครับตอง Z นะครับ402,000เหมือนกันแล้วมาน้อง C นะครับ C ไซโครนนะครับก็402,000เหมือนกันแล้วก็ RSHS นะครับ HZ RSHZ นะครับ403,000นะครับแล้วก็ซาลูลูนะครับโอ้โหอยู่กันมานานมากนะครับผม403,000นะครับแล้วก็ Liberation นะครับ403,000พี่บัสนะครับ Nobody X เป็นรองหัวหน้าหน่วยนะครับ402,000นะครับผม Baby Nine ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ404,000นะครับผมแล้วก็คุณโนบีนะครับคุณโนบีก็ช่วงนี้พี่แกเขายุ่งๆนะครับผมงานน่าจะเยอะนะครับว่าไม่ค่อยได้อัปเดตพลังเท่าไหร่แต่ว่าพลังก็ยังเยอะอยู่ดี404,000นะครับผมก็สุดยอดไปเลยแล้วก็มานาบักบันเหรอมานาบักบันนะครับผมก็450,000แล้วก็อันดับหนึ่งก็คือโฟกูซันนั่นเอง450,000นะครับผมเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมไปไล่ตีแบบ auto นะครับว่า ไล่ตีแบบ auto เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มจาก ข้างล่างไปยังข้างบนนะครับผมเริ่มจากข้างล่างไปยังข้างบนนะมา NDS ก่อนเลยนะครับผมเปิดตัวไม่เปิดครับไอ้แนไม่เปิดมาถึงแอสตาครับเปิดไหมเปิดอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเล่นทีมนี้เลยนะทีมที่ผมเล่นประจำนะครับผมจะกด auto เลยนะครับ360,000นี่ฮะเล่นทีมประจำนี่นะปะทะหน่วยหงิดครับไปครับ คุณโนบิเขาอยู่ในช่วงเข้าใหม่ประมาณเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค มาครับ ปึ๊บมาตรงนี้ปาสารมาก่อนแล้วจิ้มสายตาตีไปจังหวะนี้ก็ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่แล้วมาครับฟินลันบัฟมาจังหวะนี้แล้วก็ชาหลอดเขียวกด ultimate skill ครับแล้วก็มาครับปาสารจากทางแอสตาและเกรเพิ่มพลังป้องกันแล้วแม่มดไปเลยจังหวะนี้จึบมาแล้วก็มาครับแอสตาปั่นไปจังหวะนี้ครับ เหลือยูโน่ตัวเดียวก็ติดโคกบาลอยู่แล้วยูโน่ยิง ulti มาใส่แอตตาติดใบแล้วก็ฟิลัน buff skill 2มาตรงนี้เกรบอกกลางโลมาก่อนครับแล้วก็มาครับแม่มดป่า skill 2มาแอตตาตีธรรมดาไปเพราะติดคงกระพันอยู่ยูโน่ยิงมาจังหวะนี้ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ตีธรรมดาไปแฟตาฟันไปโดนครึ่งหลอดไปฮะตรงนี้แม่มดตีธรรมดาแล้วก็เกรตีธรรมดาติดเลือดไหลพิษเผาไหม้ระเบิดไปเลยฮะ สุดยอดไปเลยครับสำหรับคนแรกแต่บอกไว้ก่อนนะครับทีมที่เขาจัดไว้ตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทีมที่ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ทีมจัดเต็มบางคนเขาเปลี่ยนของอยู่ด้วยนะครับผมโอเคแอตตาไปแล้วต่อไปเป็นคุณลุงนะครับคุณลุงเปิดตัวไว้หรือเปล่าคุณลุงปิดตัวนะครับผมคุณลุงปิดตัวต่อไปเบอร์เซอร์ครับเบอร์เซอร์เบอร์เซอร์เปิดตัวครับลุยกันต่อครับตรงนี้ ลุยกันต่อครับ ปะทะหน่วยหงิด ตีกายหงิดและปะทะหน่วยหงิดทุกคน พี่นัทแจกสมาชิก1คน80แล้วเหรอ80แล้วเหรอคืออะไร คนที่80เหรอหรือว่าไงอ้าวมาถึงโอ้ยโดนยูโน่ใบมาอย่างนี้ครับฟินลัน buff มาโอ้โหเราปั่นไม่ได้นะเราปั่นไม่ได้นะกระแทกไปตรงนี้ครับติด stun กันไปแล้วก็แม่มดบอกปั่นตีไปเลยครับเพราะนี่คือการกด auto อยู่นั่นเองครับมาจังหวะนี้แล้ว ยิงมาจังหวะนี้ชามี่ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่แล้วก็แม่มด ulti มาตรงนี้ครับแล้วติดยูยูแน่นอนครับแล้วก็แอตตาเขาปั่นก่อนครับแต่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้ฮะแล้วโอ้โหแล้วเหลือแค่แม่มดตัวเดียวครับแม่มดตัวเดียวจะไปทำอะไรกันได้ครับสำหรับเบอร์เซิร์ครับตรงนี้โอ้โหนี่วัดกันเลยนะ วัดกันเลยนะตรงนี้มาครับปาดไปจังหวะนี้แล้วยิงมาเรียบร้อยติดใบอีกติด stun อีกโอ้โหแล้วโดนยูโน่ยิงมานี่คือทีมแดงล้วนครับเรากด auto สู้ไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้โอ้โหมาถึงโดนใบลดความคล่องตัวอีกฮะโดนแอตตาปั่นไปครับจังหวะนี้ แม่มดยื้อสุดใจใจขาดดิ้นครับยังไงดีครับยื้อสุดใจตีไปก็น่าจะแพ้ไปแบบราบคาบครับตรงนี้ เจอแดงล้วนนะครับทีมนี้แพ้ทางจัดๆนะครับเจอยูโน่ใบครับเบอร์เซิร์ครับจบกันไปครับไปกันต่อครับ เบอร์เซิร์กเสร็จใครต่อหนอ เบอร์เซิร์กเสร็จมานา บักบันนะครับเปิดไว้ปะไม่เปิดครับตรงนี้ซาลูลูฮะ ซาลูลูไม่เปิดครับ เบบี้นายครับน่าจะเปิดนะเบบี้นายเปิดอยู่ครับมาครับลุยครับ เบบี้นายฮะ ทีมอะไรโอ้โหเล่นทีมใบ้ครับมาครับโอ้โหทีมนี้ใช้แข่งกันเยอะนะครับเป็นโนเอล มีแมกนานะครับแล้วก็เป็น วาเนซ่านะครับสีมืดนะสีม่วงนะครับธาตุมืดนะครับก็จะใบ้ก่อนนั่นเองนะครับใบ้เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้โดนใบ้สมบูรณ์มาครับยิงมาจังหวะนี้โดนใบ้ลดความคล่องตัวครับแล้วก็ได้แค่ประสานครับซึ่งประสานไปก็ติด skill 2ของโนเอลนะครับตรงนี้ฟาดมาครับไม่ติด stun เพราะมัน turn แรกอยู่นั่นเองครับเอาแล้วโนเอลจิ้มมาจังหวะนี้แอตายังไม่แตกครับโดนแม่มดไปจังหวะนี้แต่เรา มีติดใบอยู่นะแล้ว buff มาจังหวะนี้ครับปึ๊บมาโดนไหมตรงนี้โดนไหมรอดูกันว่าจะปั่นได้หรือเปล่าครับแอตาปั่นไปจังหวะนี้ปึ๊บไปไม่มีใครแตกเขาว่าแม็กนานั้นติดอมตะอยู่ครับยังไงดีครับจิ้มมาจังหวะนี้ปุ๊บโครมาแอตาตัวแตกไปครับแอตาตัวแตกไปครับตรงนี้เอาละเลือดไหลมาตีธรรมดาไปครับเกรแล้วแม่มดยัด skill 2มาติดพิษแล้วว่าติดคงกระพันอยู่สำหรับแม็กนาครับแล้วได้โลชาหลอดมาด้วยตรงนี้โลหนาจัดๆแน่นอนครับแล้วโนเอลเกือบแตกครับตรงนี้ตีธรรมดาจากฟินแลนด์ไปแล้วก็ตีธรรมดาจากเกโนเอลตัวแตกไปแล้วตีธรรมดาไปจากแม่มดแล้วชาหลอดครับลงไปนอนกับพื้นแล้วเหลือแค่2ตัวครับ damage จังหวะนี้ฟินแลนด์ลงไปนอนครับเหลือ2ตัวเท่านั้นนะ2ต่อ2ครับ2ต่อ2เกรบอกกลาง skill 2มาก่อนแล้วก็แม่มดตีธรรมดาเรื่อยๆใส่วานเนซ่ามืดแล้วก็ยังไงดีเคลี้ยงมาจังหวะนี้โอ้ลงไปนอนครับเหลือแม่มดตัวเดียวแม่มดตัวเดียวยังไงเอาเราปราบแม็กนาไปได้ตรงนี้เหลือวานเนซ่าโดนจิ้มธรรมดามาแล้วติดระเบิดนะโอ้โห พิษเผาไหม้ฮะ โอ้พิษเผาไหม้เลือดไหลครับแม่มดทำพิษนะเบบี้นายฮะโอ้ผมกด auto ชนะเบบี้นายครับไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ auto ชนะเบบี้นายเฉยเลยว่ะแต่ว่า มันคือการกด auto นะครับผมถ้าเกิดกดมือผมก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับผมเบบี้นายจบไปครับต่อมาใครฮะ ต่อมาใครฮะ Liberation นะเปิดไว้ปะเปิดไว้ครับอ่ะตรงนี้จู่ใจไปเลยครับจู่ใจไปเลยครับไปครับตรงนี้ ไปแบบ auto ไปเลยครับ caster ประกายแสง NuTTy ลงมา <laughs> Easy Man ออกหน่วยแล้วครับใช่ครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับตรงนี้ครับมาครับ buff ความเร็วมาครับตรงนี้ครับเอาละละชาหลอด buff เหมือนกันครับแล้วเขามีเกรด้วยเกรบอกขอ skill 2กลางลูกกันก่อนนะตรงนี้แล้วประสานไปปาดไปจังหวะนี้ต้องติด stun ครับสำหรับชาหลอดเรามาครับแม่มดบอกขอดึงไปเลยครับแอตาบอกเตรียมตัวปั่นเต็มที่แล้วปั่นไปเลยจังหวะจุดๆนี้แล้วแตกไปหนึ่งตัวก็คือชาหลอดแล้วมีโมฮิวขึ้นมาแล้วก็แม่มาเมเลโอครับเมเลโอต่อยมาแล้ว buff มาอีกทีหนึ่งเกรบอกสร้าง skill 2มาก่อนแล้วกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเนื่องแม่มดยัด skill 2ไปแอตาขอ ulti ใส่เจมิโลซึ่งไม่เข้าอยู่แล้วแต่ติดยั่วยูหรือเปล่าครับตรงนี้เกรตีธรรมดามาแล้วโอ้โหฟินแลนด์บอกชนพี่ผ่านแพ้ไม่ไหวลงไปโดนกับพื้นเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ยัดหน้ามาจากเจมิโลแล้วก็ตีธรรมดาไปแล้วก็นี่ฮะแม่มดตีธรรมดาแล้วแอตาขอปั่นเพิ่ม ป้องกันสมบูรณ์ขึ้นมาครับตรงนี้หีมาจังหวะนี้ มาครับแล้วโนโอ้โหมิโมซาชุบชีวิตชาลอตขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ได้ประสานมาตรงนี้ครับโอ้โหติดเป็น convert A มาแล้วต่อยธรรมดามาครับโอ้โหนี่น่าจะยื้อจัดๆครับยื้อจัดแน่นอนครับตรงนี้แล้ว buff จากชาลอตมาที่เพิ่งชุบชีวิตขึ้นมาตรงนี้ตีธรรมดาไปแล้วแอตตาบอกขอฟันธรรมดาเหมือนกันตรงนี้ตี auto เหมือนจะไม่ค่อยใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ครับเกรตีธรรมดาแล้วเกร buff มาอีกตรงนี้ป้องกันความเสียหายต่อเนื่องแล้วต่อยจากเจเมเลโอมารับอะไรกันให้ได้ดีอยู่ตรงนี้ชาลอตตีธรรมดามาแล้วมาแล้วก็แม่มดบอกขอกด ulti สักหน่อยนึงขอกด ulti สักหน่อยแล้วก็ยังไงดีมีโมบอกขอฮิวไว้ก่อนแล้วแอตตาลงไปนอนกับพื้นเลยติดเผาไหม้ครับโอ้โหนี่คือเรื่องไม่ดีของการกด auto จัดๆนะโอ้โห แต่ผมต้องกด auto นะเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าเราตีทั้งหน่วยนะครับเราตีโอ้โหแล้วเจเมเลโอต่อยอย่างแรงครับต่อยอย่างแรงก็ตรงนี้แล้ว buff มาจากเกรมาอีกทีหนึ่งตรงนี้แล้วประสานจากมิโมก็มีฮะยังไงดีครับมาครับจังหวะนี้ตีธรรมดาไปครับแล้วก็ buff จากชาลอตขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอาละครับตรงนี้แล้วโอ้ยเจเมโลต่อยที่แม่มดครับแม่มดติดยั่วยูครับแต่ยังฮิวขึ้นมาได้อยู่ตรงนี้เกรบอกขอสร้าง skill 2ก่อนปิดกั้นการเผาไหม้มาก่อนนะตรงนี้แล้วก็ชาลอตก็ buff มาอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้โหเขียวล้วนนี่มันน่าสะพรึงจริงๆต่อยมาโอ้โหจะตายให้ได้จะตายให้ได้แล้วมาครับ ultimate skill จากเกรแล้วระเบิดไประเบิดไปเรียบร้อยฮะตรงนี้ฮะโอ้โห damage นะ1 ล้านนะสำหรับเจเมเลโอครับ Liberation นะ Liberation นะไม่ธรรมดาจริงๆต่อไปครับโอ้โหนี่เรายังมีเยอะนะครับ R Z H Z ครับ R S H Z มา เรารู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไปครับไปอย่างรวดเร็วฮะไปอย่างรวดเร็วฮะเราไปตีกายหงิดคนสุดท้ายนะครับเพราะว่ากายหงิดเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับผม เอาละ buff ความเร็วมาครับฟินลันครับแล้วเราเร็วกว่าเกรเร็วกว่าริวเขาด้วยเพราะว่าริวเขาไม่ใช่แดงล้วนนะตรงนี้ปาดมายังไม่ติด stun ครับเพราะตาคือกันไปครับติด stun กันไปครับตรงนี้แม่มดขอดึงไปเลยแล้วกันครับดึงไปเลยครับตรงนี้แล้วยังไงดีอาตาปั่นไปจังหวะนี้ปึ้งไป อาตาติด ulti แล้วปั่นขึ้นกลับมาปั่นขึ้นมาแล้วไปให้ได้ดีอยู่ฮะตรงนี้แล้วมาครับ skill 2แม่มดแล้วก็ ulti เป็น skill จากอาตาเปียงไปยังยับเลยกันให้ได้ดีอยู่แล้วอาตาปาดขึ้นมาเปียงมาลงไปนอนกับพื้นแล้วแม่มดขอตีธรรมดาติดเผาไม่ตายแล้วโดนปั่นตายเองครับโอ้โหเกือบไปแล้วฮะโอ้ปิดกั้นสถานะครับ damage นี่โอ้บอกเลยว่า1.6 ล้านครับกับ1.3 ล้านฮะสุดยอดไปเลยฮะตรงนี้ฮะโอ้โหคุณกายยังเล่นอยู่ไหมครับนี่ฮะ4 ชั่วโมงที่แล้วครับเดี๋ยวเราตีให้ดูแน่นอนครับตรงนี้ฮะเอาต่อไปครับเมื่อกี้เราตอง GZ ครับผมต้องข้ามไปสักคนหนึ่งไหมโอเคคนนี้ปิดตัวครับโฟกูซันนะโฟกูซันปิดมาปิดเหมือนกันโอเคดีครับทำเวลาครับต่อไปซีไซโคลน คุณซีครับคุณซีไซโครนะมาครับ ตรงนี้ไปลุยกันเลยครับผม เอาล่ะแต่บางคนผมว่าน่าจะถอดของ ผมว่าน่าจะถอดของแล้วบางคนนะครับผมเอาล่ะมาดูกันครับเป็นทีมของแมกนานะครับแล้วประสานมาก่อนเลยทงกับพันแมกนาไปจังหวะนี้ฟิลันบอกขอ buff ความเร็วขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ชาลอตเขียวฝั่งของซีไซโคนะ ultimate skill แล้วจะประสานจากทางแอสตาเกรแล้วก็แม่มดดึงไปเลยครับจังหวะนี้แม่มดดึงมาแล้วตาขอปั่นขอปั่นขอปั่น ตายเกือบหมดตายเกือบหมด ultimate skill จากแมกนายังรับเลยให้ดีอยู่แล้วนีโมซาติดยัวยูตีธรรมดาฮิวขึ้นมาอีกทีหนึ่งเกรบอกสร้าง skill 2ขึ้นมาก่อนโอ้โหแต่นี้อันตรายครับอันตรายตรงที่เดี๋ยวมีโมมันจะชุบมีโมมันจะชุบปูแล้วแมกนาติดอมตะไปแล้วตีธรรมดามายังไงดีมีโมชุบมาแล้วครับชุบชีวิตขึ้นมาแล้วชุบชีวิตไม่ใครไม่ชุบมาชุบโนเอลสร้าง skill 2ขึ้นมาแล้วจุดๆนี้แล้วแม่มดตีธรรมดาไปแล้วก็ติดเผาไหม้ติดเลือดไหลติดเผาไหม้ติดเลือดไหลติดเผาไหม้ติดเลือดไหลตาขอปั่นนะแมกนาลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้โหแล้วเผาแรงจัดมิโมลงไปนอนแล้วก็จิ้มมาจังหวะนี้โนเอลจิ้มมาติด ulti แล้วก็ปาสาเปี้ยงเปี้ยงมาตรงนี้ตายครับโอ้โหไม่น่าเชื่อกด auto นะ โอ้โหแต่อย่างที่บอกครับจริงๆครับกดมือผมก็แพ้เขานะครับผมกดมือผมแพ้แน่นอนนะครับ สีไซโคนไปแล้วเรามาสู่ข้างบนกันว่าซิกฮาร์ดครับเปิดไหมเปิดอยู่ครับเอาละครับคลิปนี้นานจัดๆแน่นอนลุยกันแบบเต็มอิ่มจุกหนักจัดเต็มจุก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 กันไปเลยฮะ เอาละครับตัวหลังอักษร top 10คืออะไรครับสระอูครับสระอูครับไปก๊อปปี้จากในชุมชนพี่ก็ได้นะครับผมไปก๊อปปี้จากในชุมชนพี่ก็ได้เป็นโค้ดใหม่นะครับผม เดี๋ยววันนี้มีโค้ดแจกอีกนะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์นะครับใครที่ดูไลฟ์การแข่งขัน PCM Tournament นะครับ ตรงนี้ปาดมาเอาล่ะยังไงดีละแม่มดดึงมาจังหวะนี้แล้วแม่มดฝั่งตรงข้ามก็ไปเหมือนกันครับแต่แอตตาของเราได้เปิดก่อนครับยังไงดีครับปั่นไปจังหวะนี้เปียงไปแล้วแตกหมดแล้วโอ้โหนี่ฮะถ้าทีมเดียวกันครับแอตตาใครเปิดก่อนก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับซิกฮาร์ดครับตัวแตกกันไปด้วยแอตตา damage 1,200,000นะ ไปกันต่อครับตรงนี้ฮะไปกันต่อครับมาแล้วครับแล้วมาที่นีโล69ครับเปิดไหมไม่เปิดครับนีโล69ไม่เปิดอ้าวแล้วก็ต้องพี่บัสแล้วครับจังหวะนี้พี่บัสเปิดไหมคุณโนบีไม่เปิดครับต่อไปพี่บัสครับพี่บัสเปิดหรือเปล่าพี่บัสไม่เปิดแล้วมาถึงครับกายหงิดครับ กายหงิดครับ NuTTy vs กายหงิดครับแต่ว่าเป็นการกด auto นะครับทุกคนไปลุยกันแล้วโอ้โหแล้วเป็นทีมเขียวล้วนพร้อมเกรแสงครับ ทีมเขียวล้วนพร้อมเกรแสงครับจังหวะนี้ผมกด auto นะครับผมกด auto นะครับมาครับ NuTTy vs กายหงิด buff ขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ชาลอต buff ultimate skill ครับเขาน่าจะแข็งจัดๆครับเขาน่าจะแข็งจัดๆครับฟาดมาจังหวะนี้ติด stun แล้วก็แม่มดดึงไปเลยครับแม่มดดึงไปถ้าเกิดปั่นแล้วตายแปลว่าถอดของนะถ้าปั่นแล้วตายแปลว่าถอดของปั่นมีโมตายครับสวยครับปั่นมีโมตายน่าจะติด cri น่าจะติด cri ตรงนี้ยัดมาโอ้แล้วฟิลันบอกลงไปนอนแล้วกันตรงนี้ buff skill 2มาแม่มดยัด skill 2ไปแล้วก็ ulti จากแอตตาแล้วปาดไปที่เจมิโน แล้วยังไงดีมาครับโดนครับโดนเผาโดนเผานี่เกรบอก ขอสร้าง skill 2ป้องกันความเสียหายต่อเนื่องก่อนเกรตีธรรมดาไปก็ปิดกั้นความเสียหายต่อเนื่องอยู่ครับแล้วตรงนี้ชาลอต buff ให้กับตัวเองครับแล้วเราก็ติดยังไงดีปั่นไปครับเพิ่มป้องกันสมบูรณ์กับตัวเองแล้วก็มาครับเกรบอกขอกด ultimate skill ยัดหน้าขึ้นมาแล้วก็เกรบอกขอภาษาแล้วกันตรงนี้ภาษาใส่เจเมโลเจเมโลไม่ติด stun เพราะว่ามีมาลาสกินอยู่แล้วต่อยธรรมดามาตรงนี้แล้วติดเผาไหม้แล้วชาลอต buff ให้กับตัวเองอีกแล้วแล้วเกร skill 2ป้องกันความเสียหายต่อเนื่องซึ่งแม่มดตีไปไม่มีความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็แฟต้าฟันธรรมดาไปแล้วก็ ultimate skill จากทางชาลอตขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็เกรของเราครับกด skill 2ป้องกันความเสียหายต่อเนื่องตีธรรมดาจากเกรแล้วก็ยัดหน้ามาลาสกินจากทางเจเมโลฝั่งกายหงิดตรงนี้ ultimate skill จากแม่มดมาแล้วตรงนี้ยัดหน้ามาแล้วก็ถึงเจ้าของไอ้ตาไอ้ตาติดเผาไม่ตายไปเลยโอ้โหตรงนี้โอ้ยนี่เลยฮะเจเมโลครับโอ้โหต่อยมาเขาต่อยอย่างแรงครับต่อยอย่างแรงครับตรงนี้ติดเลือดไหลติดเผาไหม้ติดเลือดไหลติดเผาไหม้แล้วเกรบอกขอตีธรรมดาตรงนี้ convert B แล้วงานหยาบแล้วครับตรงนี้เกรไม่ตายสักทีนึงแล้วเจเมโลต่อยธรรมดามายังยืนได้อยู่แต่ว่าเกรลงไปนอนกับพื้นแล้วเหลือแม่มดตัวเดียวตรงนี้ติดเผาตายไหมติดเผาไม่ตายขอตีธรรมดาแล้วตรงนี้ติดเผาเรื่อยๆแล้วเกรลงไปนอนแม่มดโอ้ยแม่มดโดนเจเมโลต่อยแล้วก็เหลือชาลอตเหลือแม่มด1-1กับเจเมโล1-1กับเจเมโลแล้วยังไงติดเผาตายตายไปเลยนะตรงนี้อยากเห็นผมชนะไหม อยากเห็นผมชนะไหม <laughs> อยากเห็นผมชนะไหมเดี๋ยวกดให้ดู <laughs> เอาไหม <laughs> เอาไหมอยากเห็นผมชนะไหมสักนิดนึงแล้วกันถ้าสมมุติผมกดมือผมจะมีโอกาสชนะอยู่ไหม เล่นทีมนี้เลย เอาแบบกดมือนะแบบกดมือไม่กด auto ลองดู เผื่อคนไม่จุใจพออยากเห็นจุใจจัดไป เอาก็จัดไปครับ บัฟไป แต่เมื่อกี้ปั่นมิโมแตกผมว่าอาจจะถอดของไม่ก็ติดคีย์พอดีนะครับ จังหวะมันได้พอดีอันนี้เราให้เกรกเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เรา stun ได้หรือเปล่าวะ stun ชาร์ลอตก็จะน่าจะเรื่องที่ดี โอเคมา เราก็ดึงไปเลย จริงๆเกรต้อง skill 2บ่อยๆจริงๆเพราะว่ามันจะกันเผาไหม้จากเจเมเลโอได้โคตรเยอะนะครับผมเอาละปั่นไปตรงนี้มีโมแตกไหมอ้าวหุยจริงงี้แตก2เว้ยอย่างนี้แตก2เอาแล้วแตก2มา ต่อยมาจังหวะนี้ โอ้โห ฟิลลันบอกลงไปนอน อันนี้ skill 2มาก่อนปิดกั้นก่อนปิดกั้นก่อนเดี๋ยวเราเน้นไปที่เกรก่อนดีไหมเนี่ยหรือว่าเจเมเลโอได้เลยวะ ยั่วยุยั่วยุยั่วยุเกรได้ ยั่วยุเกรได้เกรจะได้ไม่ต้องใช้ skill 2หรือ ulti นั่นเองยั่วยุไปก่อน นี่ตีธรรมดามาโอเค มา เจเมเลโอต่อยอาต้ามาโอเค มาตีธรรมดาไปอีก อ่ะเราเน้นเกรเน้นเกรก่อนเน้นเกรให้ตายไปซะ ปั่นครับ โอเคถือว่าสวยงามครับไม่มีชาลอตอย่างนี้ ไม่มีชาลอตอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดี เอาล่ะเกรมาจริงๆเราทำได้หลายอย่างนะเรา stun ก็ได้นะ stun เกรไป โอเคครับ ยังไงต่อครับ หาย stun เสร็จเราจิ้มไปที่เนี่ยถ้าไม่กด auto อ่ะเราจะเน้นไปที่เกรคนเดียวก่อนเลยครับเจมิโลเก็บไว้ก่อนเนี่ยเจมิโลมันโดนเผาไปละ แต่ว่าพอเกรมันโดนยั่วยุมันกด skill 2ไม่ได้นะครับพอกด skill 2ไม่ได้ มันกันนี้นี่ไม่ได้ มันกัน damage ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ มันก็จะโดนเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันโดนเผาอยู่เนี่ยเพิ่งกด skill 2ได้นะครับก็โดนแล้วล่ะยังไงก็โดนอยู่ดีนะครับผม นี่แม่มดกด skill มาเนี่ยป้องกันความเสียหายต่อเนื่องถ้าเกิดเมื่อกี้เกรได้กดก่อนหน้านั้นมันจะต้านทานได้เยอะกว่านี้นะครับนี่เจมิโลตายเป็นไงคือกดมือกับกด auto มันต่างกันอย่างนี้แต่ถ้าเกิดกายกดมือใส่ผมกายก็ชนะอยู่ดีนะครับผมโอเคหวังว่าจะจุใจกันนะครับทุกคนนานๆทีจะได้ตีอย่างนี้นะครับผมนี่โอ้โหเอารูปนี้ไปโชว์เลยโคตรเท่ NuTTy vs กายเดี๋ยว <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับคลิปนี้ไม่ได้มาคิด discredit ใครนะครับแค่มาตีโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับผมถ้ากดมือจริงๆผมแพ้ทั้งหน่วยแล้วครับ ประมาณนี้กันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ